มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม รับแจ้งเหตุไฟป่าเกิดขึ้นในตำบลยางเปียงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะนำกำลังพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในตำบลยางเปียงเดินเท้าลาดตระเวนเข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณหอดูไฟลานหินสามร้อยสามสิบปีซึ่งเป็นป่าชุมชนของตำบลยางเปียงพบไฟป่ากำลังลุกไหม้ในพื้นที่จึงประสานกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ ยี่สิบแปด ตำบลยางเปียงเข้าร่วมปฏิบัติการดับไฟป่าที่เกิดขึ้น แต่เนื่องจากความยากลำบากในบริเวณนี้ค่ะคือในพื้นที่มีวัชพืชเศษใบไม้กิ่งไม้แห้งทับถมกันเต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่ตอนที่ยังดับไฟไม่ได้ก็เลยต้องทำแนวกันไฟป้องกันพื้นที่โดยรอบไว้ก่อนป้องกันไฟขยายลุกลามเป็นวงกว้าง เบื้องต้นทำให้สามารถควบคุมไฟป่าในวงจำกัดได้นะคะพร้อมกับจัดกำลังพลเฝ้าระวังพื้นที่ป่ารอยต่อเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเปลวไฟปะทุซ้ำจนสร้างความเสียหายให้แก่พื้นที่ป่า ขณะเดียวกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในมลพิษมลพิษในอากาศก็เพิ่มขึ้นอีกจากผลกระทบของไฟป่าที่เกิดขึ้นค่ะ